นะสติตัวนี้ก็จะมีกำลังจนรู้เท่าทัน จนเสมอกันแล้ว นะ ทีนี้ความคิดมันก็จะเกิดไม่ได้มันก็จะเกิดอัตภาพขึ้นมาเกิดสัพพยุตขึ้นมาในร่างกาย โอ้โหทีนี้มันจะต่อต้านกัน นะ ทุกข์แหละทีนี้ อันนี้พูดเรื่องสภาวะแต่เรื่องการเห็นจะเห็นแบบนี้ ตัวผู้รู้เนี่ยนะ ตัวเนี้ย จะไม่เข้าไปยุ่งกับความคิด ความคิดก็จะเกิดดับเกิดดับ นะ ถ้าเราเข้าไปต่อ มันก็จะ ไม่ดับ นั่นแหละคือตัวเราเกิด นี่คือการเกิดของในภาษาธรรม อันนี้เป็นความเห็นของหลวงตานะ จนทีนี้ นะ มันขาด